ล่มหนึ่งดีมากๆเลยค่ะ เรียนมาสองรอบ เริ่มพูดสื่อสารได้บ้างแล้วค่ะ อยากจะเรียนต่ออีกต้องเรียนเล่มไหนดีคะโอเค เรียนเล่มหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมสองรอบในเล่มหนึ่งเนี่ยน้องจะเริ่มสื่อสารได้แล้วนะครับ เริ่มมั่นใจเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วไปต่อเล่มสองได้เลยครับ เล่มสองเนี่ยพอเรียนแล้วน้องจะรู้สึกว่าอุ๊ยน่าจะได้เรียนอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว เล่มนี้จะเน้นเรื่องเติมส่วนขยายต่างๆ เข้าไปในประโยค น้องจะรู้สึกว่าเราพูดได้ลื่นไหลขึ้น ใช้ประโยคได้ยาวขึ้นทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวได้มากขึ้นกว่าเดิม ให้เห็นการกระทำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มาดูนะครับอ่ะมาวันนี้มาดู เวลาเราจะขยายว่าเราทำยังไงทำที่ไหนทำตอนไหนเห็นไหมก็จะมีสูตรมาให้นะครับหลอนแสดงอย่างสวยงาม แสดงยังไง แสดงที่ไหน แสดงเมื่อไหร่ เขียนตาม เอ็ม พี ที เวลาเขียนน้องก็ไปเขียนแบบนี้ ประโยคน้องก็จะยาวแล้วก็สวยงามขึ้นอ่านเนื้อหาเสร็จแล้วนะครับ ก่อนแบบฝึกหัดครูก็จะมีคำศัพท์ให้อยู่แล้วนะครับ มีแบบฝึกหัดนะนักเรียนจะเห็นว่าประโยคมันจะยาวขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมน่าสนุกขึ้น แล้วก็มีเฉลยมาให้ในเล่มอยู่แล้ว สิ่งที่ดีงามของเล่มนี้ก็คือว่าจะสามารถเล่าเรื่องได้ยาวขึ้น ใส่ส่วนขยายแล้วเชื่อมให้กลายเป็นเรื่องราวได้มากขึ้นนะครับผม